วัดกันไปเลย ตัวท็อปของ Toyota ATIV vs Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS ใครจะแน่กว่ากันครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปรียบเทียบในทุกด้านในทุกมิติให้เห็นกันไปแบบชัดๆเลยนะครับ ว่าใครเหนือกว่าใคร มาเริ่มที่มิติตัวถังดีกว่า ถ้าดูจากรูปนะครับ เราจะเห็นว่าเจ้าตัว ATIV ยาวและสูงกว่าตัว City Turbo แต่เจ้าตัว City เนี่ยจะกว้างกว่า แปด มิลลิเมตร ส่วนฐานล้อ ATIV จะยาวกว่าพอสมควร มาต่อในด้านของหัวใจดีกว่าก็คือเครื่องยนต์นั่นเอง ATIV จะได้เป็น สี่ สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร ไม่มีเทอร์โบ เก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ในส่วน City นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ตรงนี้นะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยว่า City ชนะขาดในเรื่องของความแรง ความขับสนุกกว่า ขึ้นเขาก็สบายกว่าด้วยเพราะว่าแรงบิดที่มากกว่าเยอะเลย ในด้านของความประหยัดตัวเลขทั้งสองรุ่นที่มีมาให้ก็คือ ยี่สิบสาม กว่ากว่า คือใกล้เคียงกันมากๆเลยครับ ถือว่าเสมอกันเพราะว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดทั้งคู่ มาต่อกันที่การออกแบบ ด้านหน้าของรถแตกต่างกันอย่างชัดเจน มีเอกลักษณ์ของทั้งสองค่าย แต่ ATIV จะใหม่กว่าเพราะว่ามาที่หลังกว่าเจ้าตัว City เนาะ กระจังหน้าคนละแนวกันเลยครับ สวยทั้งคู่ มาดูที่ระบบไฟกันดีกว่า ทั้งสองรุ่นได้ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี ATIV ได้เป็นแบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ และก็มีระบบที่เป็น Follow Me Home ด้วย ส่วน City ได้ระบบที่เป็นปิดไฟอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์ และก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าที่เป็น แอล อี ดี เพิ่มมาครับ มาต่อที่ด้านท้ายจะเห็นว่าเจ้าตัว ATIV มีความคล้ายของ City พอสมควร ต่างกันที่ลักษณะของลวดลายข้างในเท่านั้นเอง ไฟท้าย แอล อี ดี ทั้งคู่ครับ ATIV ได้พิเศษที่เป็นไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ Sequential ด้วย ส่วน City ได้สปอยเลอร์หลังสีดำเข้ม สรุปด้านท้ายของ City ดูสปอร์ตกว่า ส่วน ATIV ดูแพง ไฟเลี้ยวได้เป็นแบบ Sequential ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ล้ออลลอยทั้งสองเป็นแบบ two-tone สิบหก นิ้วเหมือนกัน ต่างกันที่ลาย Honda จะดูเรียบกว่า เรียบแต่สวยมากเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูภายในมาเทียบเบรกกันก่อน เจ้าตัว ATIV ได้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลย แต่ตัว City ได้เป็นเบรกคู่หน้าเป็นดิสเบรก แต่ส่วนคู่หลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะทุกคน มาครับ ภายในเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า ATIV สวยกว่าแบบเยอะมากๆ แบบมากเลยครับ ใครชอบเบาะแดงนี่ผมว่าคงโดนตกในรุ่น ATIV แน่นอน แต่เป็นธรรมดาเนาะรุ่นที่ออกที่หลังกว่าก็จะดูหรูแล้วก็ดูแพงกว่าแน่นอน อีกมุมหนึ่งเป็นไงบ้างครับ จอตรงคนขับ ATIV สวยกว่าเยอะมาก เพราะเป็นแบบ Full Digital ทั้งหมดแล้วครับ จอกลาง ATIV ก็ดูไฮโซกว่า แถมยังมีวัสดุที่เป็นสีแดงตกแต่งมาอีกด้วย ส่วน City ยังดูไม่ทันสมัยเท่าไหร่เนาะ แต่ทั้งสองรุ่นนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยกันทั้งสองรุ่นแล้วครับ ในส่วนของสีตัวถัง ATIV มีด้วยกัน หก สี และ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS มี ห้า สี ตามรูปนี้เลยครับ เฉดสีทั้งสองรุ่นนี้ทั้งสองแบรนด์นี้ก็ใกล้เคียงกันมากเลย มาต่อที่เรื่องสำคัญที่สุดอีกเรื่องนึงดีกว่าคือเรื่องของระบบความปลอดภัย ทั้งสองรุ่นนี้มีถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง เบรกป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรกก็มีมาให้เหมือนกันเลยครับ ส่วน Ativ ที่มีเพิ่มก็จะเป็นระบบเสริมแรงเบรก เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เพิ่มมาให้ด้วย ในส่วนของ City ได้ไฟฉุกเฉินเวลาเบรกกระทันหันมาให้เท่านั้น ยังไม่หมดนะครับ Ativ ยังได้ระบบที่เป็นเตือนมุมอับสายตา เตือนเมื่อมีรถผ่านขณะถอยหลัง ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Stop and Go ด้วยจนถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเอง ระบบควบคุมการทรงตัว ในส่วนของ City ได้ระบบที่เป็นช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเช่นกัน แต่ไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะ ระบบควบคุมการทรงตัวเวลาเข้าโค้ง ยังไม่หมดนะครับ เจ้าตัว Ativ ก็ยังได้ระบบความปลอดภัยก่อนการชน แล้วก็มีเบรกอัตโนมัติ เตือนเมื่อออกนอกเลน เตือนเมื่อคันหน้าเคลื่อนที่ เตือนเมื่อรถถูกโจรกรรม และก็ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิด ส่วน City ได้เตือนเมื่อไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ล้อล็อกประตูอัตโนมัติ อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วครับ Ativ จะได้เป็นกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ด้วย เซ็นเซอร์หน้า สอง จุด แล้วก็หลังอีก สี่ จุด แล้วก็มีกล้องมองภาพรอบทิศทางมาให้อีกครับ ส่วนตัว City จะได้เป็นกล้องมองภาพหลังปรับ สาม ระดับเท่านั้น ถือว่าระบบความปลอดภัย City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส นี่แพ้ยับเลยนะครับ เจ้าตัว Ativ ใหม่กว่าก็เลยจัดเต็มกว่ามากๆ แบบมีทุกระบบที่จำเป็นเลยครับ เรามาสรุปคร่าวๆกันดีกว่า ในด้านหน้ารูปทรงความสวยงามของตัวรถ อันนี้ก็มีข้อโดดเด่นของแต่ละรุ่นเนาะ อยู่ที่ความชอบส่วนตัวว่าใครจะเทไปแบรนด์ไหนแล้ว ในด้านของเครื่องยนต์ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส ชนะขาดลอยแล้วครับ แรงสะใจขับสนุกกว่าแน่นอน แต่ความประหยัดพอๆกันเลยนะ ในด้านของความไฮเทค แล้วก็ภายในเจ้าตัว Ativ ก็ชนะแบบขาดลอยเช่นกัน เพราะมันมีความสวยกว่าหรูกว่าคุ้มค่ามากกว่าในราคานี้ สุดท้ายเป็นด้านของความปลอดภัย ใครที่เน้นเรื่องของความปลอดภัยคงต้องจัด Ativ แล้วครับ เพราะว่ามีระบบที่จำเป็นและก็สำคัญมากๆมาให้มาแบบจัดเต็มทั้งหมดอยู่ใน Ativ แล้ว ผมมีข้อเสนอเนาะ ถ้าใครแบบถูกใจ Ativ แต่ไม่ชอบความอืดเนาะ ขอให้เพื่อนๆอดใจรอประมาณปีหน้านะ เพราะว่าได้ข่าวว่าเจ้าตัว หนึ่งจุดห้า ไฮบริดก็จะมาด้วย ถ้ามาผมถือว่า Ativ ก็สมบูรณ์แบบในราคาที่ประหยัดมากๆเลยครับ แต่ถ้าใครชอบทรงที่เป็น City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส อยู่แล้ว เครื่องก็ได้เครื่องแรงอยู่แล้วก็จัดไปเลยครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้เขาบอกราคาทั้งสองรุ่นเอามาเทียบกันก่อนเนาะ เจ้าตัว Toyota Yaris Ativ รุ่นใหม่ หนึ่งจุดสอง Premium Luxury เป็นเกียร์ ซี วี ที ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Honda City อาร์ เอส เกียร์ ซี วี ที เช่นเดียวกัน หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนๆชอบแบบไหนกันครับ สำหรับวันนี้น่าจะมาวัดกันแบบเต็มที่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรชอบตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ